เมื่อสัก4 โมงเนี่ยลุงวันก็ กะจะเตรียม ไปปั่นจักรยานมาเช็คจักรยาน แต่พอดีพอเช็คไปเช็คมาก็เอ้าลืมไปว่าวันนี้ยังเป็นวันเสาร์ที่นักท่องเที่ยวก็ยังอยู่เยอะนะปกติถ้างานเทศกาลอะไรต่างๆในลุงวันจะไม่ออกไปปั่นเพราะว่ากลัว รถนักท่องเที่ยวกลัวรถที่คนเมานะก็ เราก็มีกฎในหมู่ชรากันนะว่า เราจะไม่ปั่นช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือวันหยุดยาวอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ อันตราย นะลุงวันก็จะไม่ปั่นก็พอดีเมื่อกี้จะมาเช็คลมยางเช็คอะไรต่ออะไรเงี้ย เปลี่ยนใจไม่ไป นะ ปกติถ้าคนเดียวลุงวันก็จะเอาคันนี้ไป นะจักรยานลุงวันจะมีอยู่ นี่จริงๆแล้วสองลุงวันเอามาจากบ้าน นะมาเอามาจากบ้านอัมพวา คันนี้ลูกซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีไหนไม่รู้จำไม่ได้นานแล้ว นะแต่ก็ใช้มาหลายปีแล้ว ส่วนคันนี้ เพื่อนรุ่นน้องที่นี่แหละที่ปัวนี่แหละ เขามีหลายคัน เขาก็ให้ลุงวันมา ด้านหลังนี่เป็น คันที่เก่าแก่ที่สุด อันนี้เอามาจากบ้านเช่นกันเนี่ยแม่บ้านให้แม่บ้านเขาปั่น แต่ว่าหลังๆนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ปั่นเลยเพราะว่า คงเบื่อด้วยแล้วก็คงตัวใหญ่ขึ้นเลยไม่อยากปั่นแล้วไงแต่ก็อยากให้เขาปั่นนั่นแหละแต่ว่าช่วงหลังนี้เขาไม่ค่อยออกกำลังกายก็กลัวเหมือนกันละ